พี่เอ
อ้าวเอซีเป็นไงมาไง
พี่เอมาทำอะไร
พี่เอมานั่ง
พี่เอมาทำอะไรที่นี่
จิบกาแฟที่ร้านยอดอาหารแล้วเอสีล่ะคะ วันนี้เป็นไงมายังไงมาถึงร้านยอดอาหารเลย
วันนี้เอสีมาช็อปที่ร้านยอดอาหารค่ะ
หรอ
อืม วันนี้เอสีมีของมาฝากพี่เอด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ ว้าว มีของฝาก
นี่ค่ะ อันแอ
อะไรเอ่ย
อ่ะพี่เอดูซิ
โอ้ว้าว เต้าเจี้ยวเตมเป้สดค่ะ สูตรคีโต
นี่
เอ๊ะ อันนี้ product ใหม่ใช่ไหมคะน้องเอสีเพราะว่าเพราะว่าเพิ่งเคยเห็น
ใช่ค่ะ
หอมมากด้วย อุ้ยช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจแล้วค่ะ
ค่ะ คนกินเจมักน่ารัก พี่เอกินทานเจไหมคะ
ถูกต้อง อ่าแน่นอนค่ะ คนกินเจมักน่ารัก แต่ถ้าอยากมาทักก็ inbox มานะคะ
ค่ะค่ะพี่เอ
โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันดีกว่า
นี่
อ่าเออพี่เอสงสัยอะค่ะน้องเอสี เต้าเจี้ยวที่ทำจากเทมเป้สด และยิ่งเป็นสูตรคีโตด้วยเนี่ย แตกต่างจากเต้าเจี้ยวธรรมดาทั่วไปที่เราพบเห็นกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันดับหนึ่งคือเต้าเจี้ยวของ เอ สี่ นะคะ ไม่มีน้ำ ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีผงชูรสค่ะ ผ่านกระบวนการบ่มจากธรรมชาตินะคะ
อ๋อ
เพียง ยี่สิบ วันเราก็ได้เต้าเจี้ยวเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ
โอ้กว่าเราจะได้ทานเต้าเจี้ยวเนี่ย ผ่านกรรมวิธีในการทำอย่างน้อยคือ ยี่สิบ วัน ถูกไหมคะ
ค่ะ
คุณภาพจริงๆ และอันนี้เป็น homemade ด้วย เท่าที่พี่เอทราบเนี่ยน้องเอสีทำเอง แล้วก็สถานที่ที่ทำเนี่ยจะต้องสะอาดด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเอสีเป็นนักวิจัยคนหนึ่งค่ะ ซึ่งอันเนี้ยบอกได้เลยว่าสินค้าของเอสีเนี่ยทานแล้วเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็คลีน ไม่ต้องกลัวเรื่องสารพิษตกค้างใดๆ ที่จะมีผลต่อสุขภาพของเรานะคะ แล้ววันนี้นอกจากมาที่ยอดอาหารเนี่ย ถามหน่อย มีวางจำหน่ายที่นี่ไหม
มีค่ะ มีที่ร้านยอดอาหารนะคะ ซอยนวมินทร์สี่สิบสี่ สุดซอยค่ะ
แล้วขายซองละเท่าไหร่คะอันนี้
สองร้อยห้าสิบ กรัมเพียง เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อเนื้อแน่นๆนะคะ
เจ็ดสิบห้าบา
อย่าลืมเต้าเจี้ยวธรรมดาทั่วไปที่คุณจ่ายเงินไปเนี่ยนะคะ
ท
มีเนื้อเต้าเจี้ยวเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ นอกนั้นจะเป็นเพียงแป้ง เป็นน้ำตาล เป็นผงชูรส เป็นส่วนประกอบ แต่เต้าเจี้ยวเทมเป้นี้เป็นโปรตีนโมเลกุลเล็กล้วนๆ มีประโยชน์กับสุขภาพค่ะ
ล้วนๆ โอ้ว้าวดีเลย
อืม
อย่างนี้จะช้าอยู่ใหญ่คะ แวะมาช็อปกันที่ร้านยอดอาหารนะคะโอ้น้องเอสีขอบคุณมากเลย
แต่วันนี้มาฝากพี่เอค่ะ
อุ้ยมีของมาฝากพี่เอด้วยอุ้ยเที่ยงนี้เดี๋ยวเราทานข้าวด้วยกันเลย
ค่ะ
เนาะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะยังไงฝากเต้าเจี้ยวเทมเป้สดสูตรคีโตของน้องเอสีไว้ด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆค่ะของอร่อย อยู่ที่ไหนก็อร่อยค่ะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ ในครั้งหน้า เรามาดูว่าน้องเอสีจะมีอะไรมาฝากพี่เออีกนะคะ
พี่เอมันต้องว้าวค่ะของฝากจากเอสีนะ
ว้าวทุกครั้งว้าวทุกครั้ง โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ